การศึกษาทางนิเวศวิทยาของสัตว์กีบคู่ที่เรียกว่าวัวแดงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง โดยธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ได้พบว่า วัวแดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ชอบหากินและพักผ่อนนอนสลับกันไปตลอดทั้งวัน นอกจากนี้แล้ววัวแดงจะมีการแบ่งแยกแบบแผนในสังคมออกเป็นสองลักษณะ คือแบบโดดเดี่ยวและรวมฝูง การรวมฝูงของวัวแดงมีการจำแนกกลุ่มออกไปอีกอย่างซับซ้อนมากกว่าห้าลักษณะ โดยถือเพศและจำนวนประชากรในฝูงเป็นเกณฑ์ ภาพวัวแดงฝูงนี้ซึ่งถ่ายทำในป่าเต็งรัง ห่างจากสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำลงมาทางใต้ราว ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นฝูงวัวแดงที่หากินรวมอยู่จำนวนถึง สิบแปด ตัว แบ่งเป็นวัวเพศผู้ประมาณไม่น้อยกว่า สี่ ตัว ส่วนที่เหลือไม่สามารถบอกเพศและอายุได้ชัดเจน แต่เราก็พบว่าในฝูงวัวแดงมีลูกอ่อนติดตามฝูงอยู่ด้วยถึง สาม ตัว